SME ตีแตกนะครับ Dance Me Up ก็มาด้วยความรักที่ทำให้เด็กๆผู้ใหญ่มีความสุขสนุกสนาน ถามคุณครูก่อนเลยครับ ในนี้มีใครบ้างอะ
มีผู้ปกครองค่ะ แล้วก็
มีลูกศิษย์ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ค่ะ แล้วก็ญาติญาติพี่น้อง
ต่างๆโอ้นี่กำลังใจเลยนะมานี่เลยมานี่เลยนี่กำลังใจใหญ่เลยแสดงว่า ดูดูดูอยู่ตลอดเลยนะฮะ อาจารย์กรรมการทุกคนหนักไหมซักถามทิ้งโอ้โหตรวจเข้มไหม
หนักมากครับ
หนักมากจะ แนะนำกรรมการหรืออยากจะแนะนำครูเขาเนี่ยอ่ะ
ก็เห็นว่ากิฟเขาก็ตื่นเต้นนะครับ แต่ว่า ก็เขาก็ทำเต็มที่แล้วครับ เขาก็พูดสิ่งที่เขาคิด ผมว่าก็เขาทำเต็มที่ที่ดีสุดแล้วครับ
เราไปฟังคำตัดสินของคณะกรรมการกันดีกว่าครับ ว่าธุรกิจในค่ำคืนนี้จะตีแตกหรือไม่แตก
เราจะมาฟังเสียงคุณเบลก่อนนะฮะว่าให้ประเด็นนี้ออกมาเป็นอย่างไรเอาเรื่องเหตุเรื่องผลเท่าที่ฟังมาทั้งหมดเลยก่อนนะครับเชิญครับ
ตัวเบลเองก็เริ่มเริ่มธุรกิจนี้ตอนอายุเท่าๆน้องกิฟต์นะคะ ด้วยความรักเช่นเดียวกัน แล้วก็เคยผิดพลาดเคยมองอะไรที่ทางการตลาดคล้ายๆกันแบบเนี้ยคือการมีจุดยืนไม่ชัดเจน หรือการที่เราคิดถึงปริมาณลูกค้ามากเกินไป จนกระทั่งทำให้การการคุมมาตรฐานการสอนเรามันค่อนข้างไม่ทั่วถึง อันนี้ก็เป็นคำแนะนำไปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นดาบสองคมที่อาจจะทำให้ชื่อเสียงของเราเราจะรักษาไว้ได้ไหมอะไรเงี้ยเอ่ออย่างประเด็นในเรื่องที่จะขยายฐานลูกค้า ก็จะเห็นด้วยนะคะว่าเออมีความคิดที่ดีที่การที่จะไป co หา partner อะไรต่างๆ นานา ซึ่งขยายยอดขายนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าก็อย่าลืมประเด็นเรื่องของการรักษาลูกลูกค้าเก่าๆด้วย ว่าจะทำให้เขาพึงพอใจและอยู่กับเราต่อไปได้อย่างไรนะคะ อยากจะให้กำลังใจนะคะ เพราะว่าเราก็เริ่มมาจากความรักทั้งนั้นนะคะ ในการที่เป็นคุณครูก็คือมีความรักเด็กอยู่แล้ว
เสียงนี้เป็นเสียงแรกถึงแม้จะไม่มีผลต่อเสียงอื่นๆแต่น่าจะเป็นเสียงที่เป็นกำลังใจได้แตกหรือไม่แตกครับ
ให้แตะค่ะ
แตกนะครับโอ้ เอาล่ะพอจะมีกำลังใจหน่อยถึงแม้ว่าจะไม่เป็นคะแนนหลักนะฮะหลังเบลว่าจุดหลักที่ให้แตกประเด็นขีดเส้นใต้นี้น่าจะเป็นเรื่องอะไรฮะ
ก็เป็นเรื่องของความรักในการเต้น เพราะว่าเรามีความเข้าใจในจุดนี้ค่ะ
อืม อืม
เห็นแววตาของน้องกิฟต์ตอนที่น้องๆเขาออกมาเต้น แล้วเขาก็มีความสุขคือเหมือนเราอะค่ะ เรารับรู้สึกความรู้สึกตรงนั้นได้ก็อยากจะ
ออกมาเป็นอย่างไรไม่ทราบบางคนอาจจะเล็กมากยังเพิ่งฝึกมานิดๆหน่อยๆอาจ่จะไม่เท่าเพื่อนต่างๆแต่แววตาของความเป็นครูเปี่ยมไปด้วยความสุข
ใช ค่ะ ก็เลยมองว่าถ้าถ้าพัฒนาจากจุดนี้ แล้วก็ไปเรียนรู้ในจุดอื่นของมุมธุรกิจก็น่าจะต่อยอดไปได้
อืมเอาละจากนี้ก็มาถึงคะแนนสำคัญละทีละคะแนนเลยท่านแรกเลยคุณนรบก่อนครับ
เอ่อ Dance Me Up นี่ มีจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ก็คือเริ่มต้นจากความรัก ในการสอน แล้วก็เริ่มต้นได้ดี แต่ Dance Me Up จะต้องมองหาจุดที่จะต้องไปในระยะยาวต่อไปข้างหน้ามากกว่านี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นจุดที่ต้องบอกได้ว่าเราอยากจะนำพาเด็กๆของเราหรือนักเรียนของเรา ไปสู่จุดไหน นี่คือจุดที่เราต้องมองในระยะยาว คนที่เป็นครูต้องมองว่าเราส่งเด็กไปถึงไหนในระยะยาว อาทิเช่น เขาจะเกรดแปดหรือ Intermediate หรือ Advanced นี่คือมุมที่เราจะต้องมองนะครับ ซึ่งจุดนี้เรายังไม่ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราจะต้องหา standard ของเด็กให้ได้นะครับ ว่าทำยังไงให้โรงเรียนมี standard การ tailor-made อาจจะเหมาะสมในระยะแรกนะครับ แต่ในระยะยาวถ้าเรามีสมาชิกที่มากขึ้น ถ้าเราไม่มี standard การจัดการจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากนะครับ
เอาละครับเสียงแรกคะแนนแรกจะเป็นอย่างไรนะฮะคุณวรลบครับแตกหรือไม่แตกครับ
ไม่แตกครับ
จุดที่อยากจะแนะนำมากๆคือเรื่องอะไรครับ
สิ่งที่อยากให้เพิ่มเพิ่มจริงๆเลยนะครับ คนเป็นครูอันแรกคือต้องมีเป้าหมายชัดเจนของเด็ก อย่างผมถ้าผมจะสอนใครเนี่ย ผมต้องการว่าเด็กคนนั้นจะขึ้นมาแทนผมได้ หรือเก่งกว่าผม หรือไปได้ไกลกว่านี้ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นจากทางน้องเลย วันนี้เราเป็นเหมือนเนอร์เซอรี่ในการ groom เด็กขึ้นมาให้มีความกล้านะครับ เราเหมือนเป็นโรงเรียนที่จะสอน เหมือนอนุบาลนะฮะเพื่อจะเพาะเด็กให้มีความกล้า แต่หลังจากนั้นทุกคนจะรู้ว่าพอขึ้นเลเวลใน Advanced ขึ้นมาเนี่ยจะเริ่มติดละ ครูแต่ละท่านจะเริ่มติดแล้วว่า วันนี้จะให้เป็นไมเคิลแจ็กสันผมกล้าพูดเลยว่าไม่ใช่ แต่ถ้าสอนให้มีความกล้าที่จะลองเป็นแบบไมเคิลได้แต่ที่เหลือต้องไปต่อโรงเรียนอื่น ตอนนี้มันจุดมันเป็นอย่างนั้นไง ตอนนี้เราเรายังไม่มีตรงนี้ฮะ โรงเรียนคือสิ่งที่จะเพาะชำเด็กเพื่อใช้ต่อไปในด้านต่างๆในอนาคต นี่คือวิญญาณของความเป็นครูครับ
แม้ว่าจะให้ไม่แตก แต่ก็ถือได้ว่าเป็นคำแนะนำที่ดีมากครับสำหรับคุณวัลลภเดี๋ยวมาดูกรรมการคนที่สองกับอาจารย์ธัญวัฒน์ว่าจะให้แตกหรือไม่แตก
เอ่อจริงๆทรงของ Dance Me Up เนี่ยมีหลายธุรกิจที่มาออกแล้วทรงคล้ายๆกันนะ ก็คือว่าเอ่อ Dance Me Up นี่โชคดี ความโชคดีก็คือไปตั้งในที่ที่มันมีปลา ตกปลาที่มีปลาปลาบานเลยไม่ต้องทำอะไรปลาไปที่ที่ชุมนุมปลาแล้วเราก็ไปตั้งเราเบ็ดไปตกตรงนั้นน่ะ ฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีคุณไม่มีการ พี อง พี อาร์ การเลือกทำเลตั้งสาขาตั้งสำนักงานใหญ่ที่ดีที่สุดเนี่ย คือโฆษณาที่ดีที่สุด คุณจะเห็นเลยกาแฟสตาร์บัคไม่มีโฆษณาเลย ร้าน เสื้อผ้าซาร่าไม่มีโฆษณาเลยแต่เขาเลือกทำเลที่ตั้งดีมากคือตอนนี้พ่อแม่เนี่ยใส่ความอยากของตัวเองในอดีตที่ทำไม่ได้เนี่ย ตอนนี้ อยากให้ลูกเป็นแบบนั้นฉันเต้นไม่ได้ตอนเด็กลูกฉันต้องเต้นได้แล้วแข่งกันมาก เอ้ยลูกฉันเต้นได้นะเอามามาได้ไอ้นี่ได้แป๊บเดียวเองเป็นอะไรทำนองเนี้ยโชคดี นะฮะ แต่หลายเรื่องเนี่ยมันก็ต้องปรับนะคือทำธุรกิจเนี่ยอย่างที่คุณบรรลบว่าไว้ต้องมี business objective ชัดเจน เป้าหมายทางธุรกิจชัดเจนคืออะไรฝรั่งถามเลย who you are คุณเป็นใคร Dance Me Up เป็นใคร ตอบให้ได้ เป็นสถานที่ที่ให้เด็กมาแสดงออกกันอะไรทำนองนี้มันต้องมากไปกว่านั้นไงเพราะมัน too simple เกินไปและบางครั้งเนี่ยนะครับถ้ารักเด็กจริง คุณภาพสำคัญกับปริมาณ สอนเนี่ยสักร้อยหนึ่งก็ได้เอาเด็กไปเลยเหมือนครูเป็ดเนี่ยสอนแล้วเด็ก เอ เอฟ ไปทุกวันนี้ยังออกทงออกเทปอะไรพวกนี้มันเป็นความภาคภูมิใจซึ่งเงิน หาซื้อไม่ได้แต่การตลาดเนี่ยทุกอย่างไม่จำเป็นต้องทำแบบ consumer product ไม่ต้องไปทำแบบขายแฟบขายบิ๊กสองกล่องแถมกระมังกันอะไรทำนองนี้ มันมีทรงของการทำอยู่เพราะคุณกำลังทำธุรกิจกับเด็ก ซึ่งคุณมีผู้ใหญ่เยอะนะแต่ผมพูดเด็กนะและเด็กยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่ทำยากมากๆนะ เด็กดีก็ดีไปไม่ดีเนี่ยเขามาเล่นงานคุณนะ ใช่ไหมฮะ และบางเรื่องเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วอย่าทำอะไรที่มัน too simple ง่ายเกินไปเพราะถ้าง่ายเกินไปคนอาจจะมองว่าเรา มักง่าย ไม่ใช่เรียบง่ายจงทำธุรกิจให้เรียบง่ายแต่อย่าทำให้เขามองว่าเรามักง่ายนะฮะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือ segment เนี่ยนะฮะเวลาจับอะจับไป segment เดียวเลย ถ้าคุณจะเอาเด็กเล็กแล้วคุณก็ว่าไปเลยเพราะเด็กเล็กก็กินกันไม่หมดแล้วคุณผู้ยงผู้ใหญ่ก็ให้เขาไม่ต้องไปสอนเขาเต้นล็อกอะไรพวกนี้ก็ปล่อยไปเถอะเพราะฉะนั้นในการทำธุรกิจในบางเรื่องคุณต้องรู้ว่าบางเรื่องไม่ต้องทำทั้งหมดนะ อันนั้นก็จะทำเห็นก็ทำเด็กต่างจังหวัดเด็กกรุงเทพเด็กอินเตอร์เนี่ยคุณเอ้ยหาไปเถอะเยอะมากๆไม่ต้องไปเอาเด็กระยองมาเด็กกาญจนบุรีเด็กเชียงใหม่ปล่อยเข้าไป หมดซะแล้ว
เสียงนี้คะแนนนี้มีผลทันทีถ้าหากว่าแตกขึ้นมาลุ้นครูเป็ดเสียงสุดท้ายแต่ถ้าไม่แตกแปลว่าผลมันจะออกมาทันทีพร้อมนะครับ แตกหรือไม่แตกครับ
ไม่แตกครับ แต่เขาทำได้นะห้าแสนน่ะ
ทำได้
ผมคิดว่าทำได้นะ
แล้วไปด้วยความรักเด็กจริงๆนะเข้าใจประเด็นนี้ใช่ไหม
คือคือคือไม่แตกไม่แตกในช่วงแรกไอ้ช่วงสองเนี่ยผมคิดว่าทำได้ แต่ผมเนี่ยอย่างที่เรียนไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะให้มันทรงของธุรกิจมันดีกว่านี้ไง อีกนิดนึงนะและการให้เด็กแสดงความกล้าไม่พอ Brave is not enough มันต้องมีเฟสสองเฟสสามเฟสสี่น้องเสื้อดำคนนี้อีกห้าปีจะอยู่ที่ไหน ต้องวางให้เขา น้องคนนี้มีแนวโน้มจะเป็นทรงครูสอนเต้นได้เนี่ยคนผมสงทองเนี่ยคุณจะวางอนาคตตรงไหนผมคิดว่าคุณมองอยู่แล้วคนมันจะมาเพราะความเป็นลูกศิษย์ไงไม่ใช่ว่ามาแล้วมาแล้วขอให้เต้นมีเวทงเวทีไม่พอ
สองเสียงไปไม่แตกสรุปไปแล้วแต่เราอยากได้ยินเสียงหรือคะแนนจากครูเป็ดเหมือนกันอยากจะฟังคำทั้งติทั้งชมทั้งแนะนำอย่างไรและอยากจะฟังผลด้วย
ค่ะได้ค่ะ
เชิญครับ
ก็ต้องขอชื่นชมก่อนนะคะที่ โรงส่วนใหญ่ครูสอนเต้นเนี่ย จะไม่ค่อยขยันคิดการตลาดสักเท่าไหร่ เพราะว่าจะเอาตัวและเอาแรงใจเข้าไปในคลาสสอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูบอกมาสิ่งที่ครูบอกบอกฟุ้งหนูฟุ้งอย่างนู้นฟุ้งนี้คือข้างในเนี่ยชื่นชมนะคะ เพราะว่า คนเรียนเต้นเนี่ยไม่ค่อยคิดเรื่องการตลาดนะคะ ในส่วนของประสบการณ์ที่ครูเป็ดติดประสบการณ์ไม่คือคนเป็นครูต้องมีประสบการณ์มาก และต้องมีอะไรที่มาแชร์ให้เด็กนักเรียน ไม่ว่าจะทุกคำพูดไม่ว่าจะทุกคำสอนของเรา มันคือการตลาดในคลาสเรียนนะคะพอหนูมีการตลาดในคลาสเรียนที่ดี มีคำสอนที่ดีทำให้บุคลิกภาพของเด็กเปลี่ยนไป สามารถที่จะ ภูมิใจในความเป็นนักเต้นของเขา ให้เขารู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วเต้น อยู่ตรงไหนแล้วต้องไม่เต้น อยู่ตรงไหนให้เขาเห็นคุณค่าของเขา ตรงนี้ครูยังมองไม่เห็น นะคะ ด้วย ประสบการณ์ของหนูเอง ตรงนี้หนูต้องไปเสริมขึ้นมานะคะ แต่ครูว่าหนูอะทำได้ เพราะหนูมีความตั้งใจ หนูมีความมุ่งมั่น หนูมีอีโก้ของความเป็นครูเต้น แต่อีโก้ตรงนั้นหนูต้องปรับ ปรับ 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 ปรับให้มันพอดี ปรับให้มันมอง positive ปรับให้มันเปิดความคิดและฟังทุกๆท่าน เอามาแล้ว Dance Me Up เนี่ยทำได้แน่ๆ ไม่ใช่ห้าแสนหรอกลูก เป็นล้านยังทำได้เลย ได้อยู่แล้วแหละลูก
สำหรับครูเป็ด ความจริงก็ต้องเป็นความจริงแตกหรือไม่แตกฮะ
ค่ะ ไม่แตกค่ะ
โอ้โห
ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับ Dance Me Up ครับ ที่แม้ว่าวันนี้ทาง Dance Me Up จะไม่สามารถตีแตกได้ แต่สถาบันแห่งนี้จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่กว่าวันนี้อีกหลายเท่า เพราะด้วยความรักของเจ้าของธุรกิจและครูผู้สอนที่พร้อมถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียนทุกคน ด้วยความเข้าใจ ด้วยความรัก ผมเชื่อครับว่าในวันข้างหน้า Dance Me Up จะเป็นอีกหนึ่งสถาบันสอนเต้นแถวหน้าของเมืองไทยแน่นอนครับ
อีกหนึ่งท่านนะฮะที่ได้มานั่งสังเกตการอยู่ด้วยนะครับรองกรรมการผู้จัดการของธนาคารกสิกรไทยนะครับคุณประกรณ์พัฒนแพทย์ครับเรียนเชิญครับ เจอธุรกิจอันนี้เป็นยังไงบ้างครับดูบรรยากาศแล้ว
ครับในส่วนตัวนะฮะจริงๆโดยโดยธุรกิจ Dance Me Up เนี่ยจริงๆผมคิดว่าเป็นเทรนด์ของคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่านำสิ่งที่คณะกรรมการเนี่ยไป ปรับกลยุทธ์นะฮะของของเราเนี่ยผมว่าการบรรลุเป้าหมายเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องยากนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
เรื่องราวต่างๆนะฮะจะถูกบันทึกนะฮะสำหรับผู้ที่ออกรายการ SME ตีแตกทุกท่านนะฮะ Dance Me Up ก็สามารถที่จะอ่านได้จากหนังสือขายดีนะที่เขียนอย่างนี้นะฮะก็จะมีเรื่องราว story ต่างๆที่เกิดขึ้นมอบไปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับว่า SME ตีแตกนี่ก็สี่ทุ่มครึ่งนะดูได้ทุกวันศุกร์อย่างนี้นะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผู้สนับสนุนเจ้าของธุรกิจ SME เกิดใหม่คุณตั้งต้นเราช่วยคุณตั้งตัวโดยเครือธนาคารกสิกรไทยครับ ขอบคุณนะครับเมืองไทยประกันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยครับขอบคุณทุกท่านนะฮะและวันศุกร์หน้านะครับสี่ทุ่มครึ่งนะครับ SME ตีแตกครับสวัสดีครับ